สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าทางด้านประธานาธิบดีสาธารณรัฐเชเชนอย่างรามซานคาดิรอฟซึ่งเป็นคนสนิทของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเนี่ยครับได้หายตัวไปเหตุเพราะป่วยเนื่องจากว่าอาจจะถูกวางยาพิษและไปรับการรักษาตัวที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งรามซานคาดิรอฟนั้นบอกว่าไม่ไว้วางใจหมอที่อยู่ในกรุงมอสโกประเทศรัสเซียเหตุเนี่ยเชื่อว่าผู้ที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในกองทัพรัสเซียซึ่งอาจจะเป็นนายพลในกองทัพสาเหตุที่บอกว่ารามซานคาดิรอฟนั้นหายตัวไปเนี่ยมีการจับสังเกตว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้มีการแถลงนโยบายต่อสภาดูมานั้นก็ไม่พบการปรากฏตัวของรามซานคาดิรอฟซึ่งปกติแล้วเขาก็จะอยู่ในวันสำคัญสำคัญมาโดยตลอดมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าที่ผ่านมานั้นสำหรับรามซานคาดิรอฟนั้นเนี่ยเป็นคนที่ออกมาเสนอให้รัสเซียใช้อาวุธนิวเคลียร์กับยูเครนซึ่งสื่อของอังกฤษรายงานว่าสัญญาณน่าสงสัยนี้เกิดขึ้นครั้งคาดิรอฟที่มีสภาพตัวบวมในการประชุมล่าสุดภายใต้ทำเนียบสาธารณรัฐเชเชนร่วมกับเดนิส พูชลินผู้นำสาธารณรัฐประชาชนโดเนตซึ่งเชเชนนั้นก็เป็นรัฐปกครองตนเองภายใต้รัสเซียส่วนโดเนตเพิ่งถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียพร้อมกับลูฮานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวว่าเครื่องบินส่วนตัวของผู้นำเชเชนบินเข้าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไม่กี่ครั้งแต่ว่าพวกเขานั้นเนี่ยก็บอกว่าหนึ่งในครั้งนั้นก็จะมีทางด้านรามซานคาดิรอฟไปรักษาตัวที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ข่าวที่ออกมานี้เนี่ยครับมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขาป่วยหนักเพราะโดนวางยาพิษเป็นชะตากรรมตกกับพันธมิตรใกล้ชิดของวลาดิเมียร์ปูตินนอกจากนี้ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เองคนใกล้ชิดของเขาเองอย่างพลตรีเอสดีอัลลอดินอฟก็ได้มีการถูกวางยาพิษเช่นเดียวกันมีการพยายามลอบสังหารซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับมีการรายงานข่าวเอาไว้ก่อนหน้านั้นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทางด้านรามซานคาดิรอฟแถลงว่าคนใกล้ชิดของเขาอย่างเอสดี อัลลอดินอฟซึ่งทำสงครามให้กับปูตินอยู่ในยูเครนก็ถูกวางยาพิษหลังจากได้รับซองจดหมายซองหนึ่งที่จ่าหน้าซองถึงตัวคนสนิทของรามซานคาดิรอฟ สื่อมวลชนนั้นรายงานข่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเวลานี้สถานการณ์ความขัดแย้งภายในของกองทัพรัสเซียนั้นก็มีขึ้นกันอย่างต่อเนื่องเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งชิงในการที่จะเป็นผู้นำในการทำสงครามในครั้งนี้เพื่อที่จะเอาใจประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในการที่จะ เรียกว่าได้บำเหน็จหากว่าชนะศึกในครั้งนี้ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นกับรัมซานคาดิรอฟผู้นำเชเชน ซึ่งล่าสุดเราก็ไม่เห็นตัวเขาในการแถลงข่าวต่างๆ หรือว่าออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่สงครามผ่านไประยะหนึ่ง แต่ว่าข่าวทั้งหมดนั้นเนี่ยครับยังไม่ได้รับการยืนยันจากฟากฝั่งของรัสเซีย หรือว่าฟากฝั่งของเชเชนแต่อย่างใดก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีข่าวเหล่านี้เนี่ยออกมาหรือไม่ข่าวล่าสุดที่มีการบอกว่ารัมซานคาดิรอฟนั้นถูกวางยาพิษก็เป็นสื่อของอังกฤษอย่างเดอะมิเรอร์ครับที่รายงานข่าวนี้ครับ